อย่างมาก่อนเด้
นะครับ นี่นะครับอ้ายแล้วโชว์อ้ายโชว์เหนื่อยบ้างนะครับ นี่
นี่ครับ
ป๊าด
แหมแดง
นี่เรา นี่เราเห็นว่า
เออ
อดใจว่าไดเลยเนี่ยนี่ต้องเห็นเราต้องสั่งครับผมเนื้อแดงๆจังซี่นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่นะครับเอา
ตามน้ำเนาะ
ครับผมจังไม้ก็ได้
ยำขวดขวดขวด นี่แล้วสามสิบกีบพระเอกเขาเลยนี่นะ
โอ้สุดขนาดนี้เลยพี่น้อง
ดูเด้เห็นปะ
ครับ
เจ้าหน้ายำไปเลย
เนี่ย อุ้ยแต่ว่าอุ้ย คือพลอยดีแต่ว่า
หืม
เบิ่งมีดเราปาดเบิ่งอีกเขาง่ายไงนี่เห็นบ่ครับ พี่เราให้หมดหลายแนวเด้เห็นบ่นั่นพูดน่ะ
ดอกจอความได้หา
ครับ นี่เห็นบ่ครับ สุดเท่านั้นนะครับปาดข้างในนี่นี่นะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ผมขี่มอไซค์นะครับ มานำทางมิตรภาพนะครับ ผมก็ต้องมาสะดุดนะครับกับป้ายเนื้อวัวสดนะครับ อ่า จันเจ้าเนื้อวัวสดนะครับ อ่า เบอร์โทรเพิ่นนะครับศูนย์เก้าหกเก้าสามสี่เก้าแปดหกสามนะครับ อ่า ผมก็เลยแวะจอดเบิ่งข้าวหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งในร้านเพิ่นว่าเพิ่นมีเนื้ออิหยังขายแหน่นะครับ เด้อนะครับ ตามคอนเซปต์เก่าเฮาล่ะรอหาเบิ่งเนื้อสดนะครับ ผมก็สิรอไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศนี่ล่ะนะครับเขาสิมีเวลาว่างก็สิไปนะครับ อ่ะนี่นะครับร้านเพิ่นนะครับ เออเห็นปะเป็นจั่งใดครับ เนื้อวัวสดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่ซื้อหยังครับผม
ธนกร
พี่ธนกรนะครับเอิ้นเอิ้นว่าพี่กรณ์ได้ปะครับ
ครับ ได้ครับได้
นี่นะครับมื้อนี้นะครับเฮาแวะมาร้านจันเจ้านะครับ หรือว่าร้านเนื้อพี่กรณ์นะครับ
ครับ
พี่กรณ์มีเนื้อหยังแนะนำแน่เนาะครับมื้อนี้
เนี่ยสะโพก
ครับผม
อ่ามีเนื้อสะโพกนี่สันนอกสันใน แล้วก็ไอ้ขาลาย
เอาขาไล่นะครับ
ขาลายขาลาย
เอาเอาไปเทละส่วนก่อนนะครับเนาะ
ครับ
อันอันอันตัวนี้เนี่ยมัน
อันนี้สะโพกเนี่ยสะโพกทั้งหมดเลยนะมาปาดแบ่งแยกหลืบออก
อ๋อเอาสามสามตอนนี่เป็นสะโพก
ครับ อ่าสามตอนนี้สะโพกทั้งหมดเลย ครับผม
ครับผม
มันแยกออกมา
อันนี้นี่เอาไปเฮ็ดพวกจังไหนเนี่ยครับลาบดิ
ลาบเท่านี้เขาฮิตซอยจุกันเนาะ
อ๋อซอยจุเออดังอีหลีเลยซอยจุเนี่ย
เออซอยจุเขาดังครับ ไอ้คลิปสาวแพรวาเนี่ยไอ้อ่าสเต็กแตกตามเองของฮิตโปงลางเนาะเออเขาก็พากันเฮ็ดเพจเขาเขาฮิตไอ้ไอ้ไอ้นี่กันอะ
แมนครับ อ๋อต้องส่วนนี้เลย
ซอยจุนี่เลยส่วนนี้เลย
แม่นบ่ครับ
สะโพกเลยกรอบๆแม่น
กรอบๆแม่นบ่ครับ เอ้ผมนี่ขึ้นยากแล้วได้แขวดัดฟันนี่ แต่ว่ามันน่ะแซ่บอีหลีล่ะนะครับ
แซ่บครับเนี่ยมันกรอบครับเนี่ยมันกรอบ
ครับ นะครับนี่
บางทีก็เห็นไอ้เทาเนี่ยเขาก็เอาไอ้นี่ลวกอยู่เด้
อันไหนครับ
ไอ้นี่ซอยจุก็ได้คาลายเนี่ย เห็นเขา
อันนี้ขาลายนี่บ่
คาลายเทาเทาเนี่ยเขาก็ซอยจุได้ไอ้สาวแพรวาแล้วก็ซอยใส่อันนั้นจุเขาก็จุได้คือกัน
ป๊าดมันบ่ มันบ่ขวดมันหยังเดะ
จักแล้วเพิ่นก็จุเด้ขาลายส่วนมากสมัยตะกี้เขาสิเฮ็ดไอ้นั่นนะไอ้
อัน อันไหนครับ
ไอ้เนื้อลวก
อ๋อเนื้อลวกเออเราก็เคยเราก็เคยจำได้ว่ามันลวก
แจ่วฮ้อนบ่เห็นบ่จำแจ่วฮ้อนได้บ่
แม่นครับ
ครับแจ่วฮ้อนสมัยตะกี้นะสมัย10กว่าปีนี่แจ่วฮ้อนดังคัก
คันไอ้คันพูดถึงว่าไอ้ไอ้ถ้าขาลายผมก็นึกพ้อแต่ไอ้แจ่วฮ้อนจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะครับ
แจ่วฮ้อนเนาะทางเหนือเขาจะนึ่งนึ่งแล้วก็เฮ็ดแจ่วมันก็นุ่มมันก็น่ากินไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับผม
อ่าครับ
อันนี้มันเครื่องในนะครับเนี่ยว่า
เครื่องในครับเครื่องใน
โอ้ ตับใหม่ๆเหลี่ยมๆเลย
ครับงามๆเลย
ครับ
สามสิบกีบ
อืม
หลายๆนี่อันบอกคันเทนา
ครับ
ดอกจอกอันนี้
ครับผม
คักแล้วชุดก้อยเขา ชุดไอจูเจียวเขานั่นเออ
อืมซอยจุ๊
ครับซอยจุอะ
มีคันแทนาเป็นตาขวดดีนะครับ
ครับบอเอาจะยำบอจะคำ
แต่อ้ายมา โอ้ บ่ใครสู้ปานใดตั้งแต่มีแขวแขวฟันเลย
เออ ทั้งเลือดทั้งเทียนี่ของแถม
อันผมอั่นขอเบิ่งไกลๆนะครับ อันนี้อ้ายจับเอามาเบิ่งไกลๆนี่ครับ
นี่ครับ
คันแทนานี่มาใหม่ๆเนี่ยโอ้ยแบบสุดยอดเลยเนี่ยนะยำนี่
ครับ
ขวดขวดดีนะครับ
ยำทั่วๆเลยแล้ว
ครับผมนี่สายสายมักยำคันแทนานี่
อืม ครับบางอย่างสมัยตะกี้พ่อเฒ่าก็จะขากันเนาะยำคาโค้งเลยเด้
แซ่บคัก อันนี้อันนี้บ่ครับ
มันเทน่าแม่นมันเทน่าเนี่ยเสียของไห้เนี่ยเออยำคาโค้งเลย
ครับ อันอันนี้ก็พลอยดีกันนี่เนาะไอ้
ครับอันนี้ก็พอยนี่นี่เขาจะเฮ็ดไอ้นี่ไปพัน
พันตับ
เห็นว่าพันตับพันซีนน่ะนะนี่นี่
โอ้
เออ
แม่นครับเออ
เออเออนี่ล่ะเขาพันกันในในคลิปหยังต่างๆเขานะเขาจะเฮ็ดโชว์อันนี้นะ
อ๋อที่ว่าพะเฮ็ดให้ตับหวานนั่นน่ะ
แม่นไอ้จุด ไอ้จุนี่แหละเฮ็ดจุนี่แหละก็ก็จะเอาเนื้อใส่ตอนหนึงตับใส่ตอนหนึงอันนี้ก็พันเลย
อ๋อ
ก็จุเลยอืม
ตอนสมัยอั่น ตอนสมัยผมอั่นอยู่ ม. ห้า ม. หกนี่ผมก็กล้ากินอยู่เดะตับ
เออ
แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ก็กินได้อยู่แต่มันสด แต่ว่าบ่แต่ว่าแต่ว่ากิน
มันสดโพด
กินกิน กินบ่ได้หลายคือเก่าครับ
แม่น
มันมันแบบว่ามันต้องธาตุแข็งอีหลี
เออ
แต่ว่าคันคันกินได้ก็คือต้องยัดพวกกระเทียมยัดพวกหยังใส่นำครับเพราะว่า
เออเอออันนั้นเฮาก็
ครับ
นำไปทีหลัง เอานี่ก็ใส่บักคำมม
แต่ว่าคันคนมักเพิ่นก็เพิ่นก็แบบว่าบ่ซีเรียสเนาะผมก็นำเอานำเอา
ๆอ่า แม่นนำเอาเอาแล้วยำขวดๆเลย
แต่ว่าผมนี่ได้ประมาณสองสามตอนผมก็ยอมแพ้แต่ว่าผมกินได้อยู่
เออๆๆครับ
ครับผม อันอันนี้นี่
นี่ก็เลือดเดี๋ยวเพียเด้อเฮ็ดเป็นตองไว้นี่เพียนี่
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นเพี้ยเพี้ยขี้อ่อนมันบ่ครับ
เพียขี้อ่อนครับขี้อ่อน
อันนี้เพี้ยอ่อนมันนะครับ
ครับเพียอ่อน
อันนี้นี่เพิ่น
เฮ็ด น้ำน้ำจิ้ม
อันนี้บ่ต้องไปต้มยากบ่ครับ
แจ่ว บ่ครับแต่มันแต่มันตอนเช้าๆนี่ใส่เลยสดเลย
ใส่สดๆแซ่บคัก
ครับ สดเลย
อ๋อ มันสิบ่คือจั่งหมู่เพี้ยแก่ที่มันเป็นนั่นที่เขาอยู่ในถุงบ่แม่น
มันเออบ่แม่นบ่แม่นคนละอย่าง
คนคนละอย่างกัน อันนี้
อันนี้
อันนี้ใส่สดได้เลยแซ่บๆครับผมโอ้นี่นี่มาเพียเป็น
ใส่สดเลย ใส่ยบแจ่วเลย ครับ
อันนี้คนอีสานกับมังกันนี่เนี่ย
ครับโอ้ยเอาได้ได้สู้สุกคนละแถมไปเรื่อยตัวนี้ตัวแถมนี่แถมนี่แถมเลือดตัวนี้
เขาบอก เขาว่าจังไดก่อนขี่อย่างเงินบ่กินว่าดิ มาตีกันญาติขี่นี่แหละเขาบอก
อยากขี่งัวเลยดิ
ญาติขี่งัวนี่แหละครับ นี่ครับโอ้นี่
อันนี้งัวงัวเฮางัวกินหญ้างัวบ้าน
ครับผม
บ่เป็นงัวฟาร์มมันบ่บ่ขาวบ่หยังดอกเครื่องในชุดในมันนี่
ครับผม นี่นะครับงัวงัวกินหญ้าตับมันก็จะส่งจังซี่เนาะครับ
อืม งัว เอองัวหญ้างัวหญ้าบ่มีหัวอาหาร
ครับผม แม่นครับ
อืม
อันนี้ก็ส่วนที่ลาวาเนาะที่
ครับตัวนี้สันเด้
เนื้อเนื้อสันนะครับ
เนี่ยสันเนี่ยสันเนี่ยนอกนี่ตัดแบ่งขายไปแล้วเนี่ยอืมนี่ก็เหลือแค่นี้ละ
เนื้อสันนี่เอาไปเฮ็ดหยังแหน่เนี่ยเฮ็ด
ก็ก็จุเฮ็ดลาบได้คือกัน
เฮ็ดจุเฮ็ดลาบได้กันอ่อนคือกัน
ครับกรอบคือกัน
ครับผม
แต่มันจะกรอบสูตรอันนี้ไปได้แล้วตัวนี้มัน
อ๋อแต่ว่าขั้นกรอบนี่ต้องส่วนนี้เติบๆเลยแม่นบ่
กรอบกรอบเลยยำคับๆเลยกัน
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ที่ลาวานั่นล่ะเอาไปจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
ขาลายเนาะอันนี้นะครับ
เนี่ย หนึ่งยังมื้อนี่หนึ่งคนทางเหนือทางอันนั้นเขาก็เว่าให้ฟังเนาะ
ครับผม ครับผม
บ้านบ้านข่อยมีแต่หนึ่งหนึ่งนั่นแหละมันหนึ่งแล้วก็เฮ็ดแก้ว
อ๋ออันชิ้นชิ้นหนึ่งแล้วก็กินกับน้ำพริกข่านั่นบ่
น้ำพริกขาเออนั่นล่ะนั่นล่ะ
เออน่ะคนเหนือก็สิจั่งซั้นนะครับ
นะ
อะนะครับโอเคนะครับ นี่ก็เนื้อร้านเพิ่นนะครับจั่งใดก็แวะมาอุดหนุนได้ครับผมหน้าทางเข้าโรงเรียนบ้านเสียวบ่ครับ
ครับ ครับโรงเรียนมาเสียวครับสวัสดีครับ
โรงเรียน
มาเด้อครับใครอยาก
โรงเรียนบ้านเสียวนะครับ ผู้ใดอยากก็แวะมาได้ครับผม
เออเนี่ยสดๆสมือครับสุดเสาเลย
อยู่นี่โลละเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อ่าเขาขายอยู่สามร้อยครับ
อ่าโลละสามร้อยนะพี่น้องนะครับบ่แพงดอกนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับเนื้อสดๆแบบนี้เนาะนะครับฮะโอเคครับผม อันนี้นะครับบัดนี้ผม โอ้ผมสิอ้ายแล้วว่าส่วนนี้มันกรอบเนาะนะครับ ผม
อ่า
ผมก็สิเอาส่วนนี้แหละเอาเอาจักร้อยหนึ่งนะครับอ้าย
ครับ ได้ได้
เอาเอาจัดให้จักร้อยหนึ่งนะแล้วสั่งเอารถเท่าไหร่ก็ได้เอาร้อยหนึ่งครับนะครับ
อันนี้นะ
ตามคำแนะนำพี่เพิ่นน่ะนะครับบ่ผิดบ่ผิดหวังแน่นอนผมมีประสบการณ์เพิ่นแนะนำ
เสียบแล้วตัวนี้นะ
ครับผม แนวมื้อนี้เราต้องเชื่อคนที่เพิ่นอายุหลายกว่าเราอยู่แล้วเพิ่นกินมาก่อนเรา
เอาหยำมาก่อนเด้
นะครับ นี่นะครับอ้ายแล้วโชว์อ้ายโชว์เนื้อให้เบิ่งหนะครับ นี่
นี่ครับ
ป๊าด
แหมแดง
นี่เรานี่เราเห็นว่า
เออ
อดใจบ่ได้อีหลีเนี่ยนี่ต้องเห็นเราต้องสั่งครับผมเนื้อแดงๆจังซี่เลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่นะครับเอาโอเคครับ
เรา สั่งเป็นกันเด้อ
ลองสั่งเบิ่งนะครับอ้าย
โอ้ยมันเขินโลตามร้อยห้าสิบแต่ว่า
เอาจั่งซั้นก็ได้ครับ
เอา เออร้อยห้าสิบไปเลย โอ้ กินมันคักๆโลด
เฮ็ดไปเฮ็ดส้มตอนคั้น
กินมันแซ่บๆคักๆโลด
ครับผมแต่ว่าเนื้อมันงามอีหลีนะครับ
อืม
เอาเกิน
ตามน้ำเนาะ
ครับผมจักหน่อยก็ได้
ยำคดๆโลด นี่แล้วสามสิบกีบพระเอกเขาเลยนี่นะ
โอ้ สุดเท่านั้นเลยนะพี่น้อง
อยู่เด้เห็นปะ
ครับ
แค่นั้นยำไปเลย
เนี่ย อุ้ยแต่ว่าอุ้ยคือพลอยดีแต่ว่า
หืม
เบิ่งมีดเราปาดมือเขาง่ายๆนี่เห็นบ่ครับพี่เขาให้หมดหลายแนวเด้เห็นบ่นั่นพู้นน่ะ
ดอกจอความได้ฮะ
ครับ นี่เห็นบ่ครับ สุดเท่านั้นนะครับป๊าดคักแน่นี่นี่เพิ่นสิใส่พร้อมถุงนะครับ
แดงใจวาย
นี่นะครับ ทั้งหมดนี่แค่150บาทเท่านั้นเด้อพี่น้อง
ครับร้อยห้าสิบบาทแถมกระดูกกรอบ
จั่งใดก็แวะมาได้นะครับ นี่นะครับมันบ่ลืมที่สิแถมที่เด็ดให้แม่นหยังครับเพี้ยเด้อ
อ่า เพียครับเพียกับเลือดครับ
นี่ล่ะเขาเอิ้นเพี้ยอ่อนอื้อนี่เห็นบ่
อืม
นั่นล่ะครับครบวงจรเป๊ะร้านลาบตรงนี้ครับผม โอเคครับผมได้ลาบได้เนื้อไปลาบแล้วบัดนี้โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็อ่อนตาพาแซ่บก็ขอทุกลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องพี่ครับ สำหรับร้านจันเจ้าเนื้อวัวสดเลยเด้อครับเพิ่นเพิ่งเฮ็ดใหม่นะครับร้านก็สิอยู่ข้างๆครัวมุมหน้าอาหารป่าเด้อครับปักหมุดมาตามนี้เลยนะครับร้านสิอยู่ข้างทางถนนมิตรภาพเลยนะครับทางเข้าไปโรงเรียนบ้านเสียวนะครับอ่าปักว่าครัวมุมหน้าอาหารป่านะครับก็สิมาเห็นเลยเด้อครับนะครับร้านเพิ่นอยู่ข้างทางมิตรภาพเลยครับอ่าจั่งใดก็มาอุดหนุนกันให้มันได้เด้อครับ เด้อพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับ